บังเอิญเกินไปไหม อุ๋งอิ๋งวาจาสิทธิ์ ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซ่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อย กันได้ฟังคือเก่าเนาะครับผม ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับผมอีหล่าน้อยเฮาพร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปทำการแสดงที่วัดป่าแสงธรรมนะครับผม อ่าอยู่โคราชหรือวัดหลวงปู่เสือล่ะพี่น้องที่แฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหล่าน้อยของสาวน้อยเพชรบ้านแพง น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับผมเนาะสำหรับอ่าวัดหลวงปู่เสือแล้วก็ทางอ่าหลวงปู่เสือเอง เมื่อวานนี้พี่น้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เสี่ยอาร์มไทรถแห่พี่น้อง ถึงกับตกใจกับคำเว้าของอีหล่าน้อย แล้วเกิดขึ้นจริงเมื่อวานนี้เสี่ยอาร์มนะครับผมเนาะพร้อมทีมงานไทยรถแห่พี่น้องอ่าได้นำรถอ่ารถแห่นะครับผมเนาะคันใหม่รถสิบสองล้ออ่าจากแต่ก่อนเป็นคันสีเหลืองแม่นบ่พี่น้องสิบล้ออ่าแต่คันนี้เป็นคันสีขาวสิบสองล้อนำมาคล้ายๆว่านำมาเล่นในงานนะครับผมเนาะเพื่อถวายให้กับทางหลวงปู่เสือ เพราะหลวงปู่เสือก็เป็นที่เคารพนะครับผมเนาะของลูกศิษย์ลูกหาของทางเสี่ยอาร์มของทางบอสโจอ่าทางเสี่ยอาร์มก็เลยเอารถแห่มาช่วยในงานพี่น้องพร้อมทีมงานไทยรถแห่หลายๆคนรวมในนั้นก็คืออ่ามีน้องเม็ดทรายนะครับผมเนาะอ่าที่อีหล่าน้อยเฮาย่างไปบอกพี่น้องย่างไปเว้านำบอกว่ารอเบิ่งหล่าอ่าขึ้นคอนเสิร์ตก่อนรอเบิ่งหล่าแสดงก่อนจั่งกลับบ่ซั้นขอให้รถยางแตกว่าซั้นพี่น้องคำเว้าของอีหล่าน้อยส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มันเกิดขึ้นจริง โดยเสี่ยอาร์มเนาะครับผมเนาะได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ของเสี่ยอาร์มเองว่า เหลือเชื่อจริงๆ อุ๋งอิ๋งบอกว่าถ้าไม่อยู่ดู ถ้าไม่อยู่รอดูหมอลำเนาะครับผมเนาะขอให้ยางแตก แตกอีหลีพี่น้องว่าซั่นเด้อ่าเหลือเชื่อจริงๆ อุ๋งอิ๋งบอกว่าถ้าไม่อยู่รอดูหมอลำ ขอให้ยางแตก แตกอีหลีเนาะครับผมเนาะสำหรับรถแห่คันใหม่ของไทยรถแห่ ซึ่งหลายคนตั้งข้อสังเกตพี่น้อง เป็นรถคันใหม่ทำมาใหม่ ยางก็ควรสิใหม่บ่ อ่า ยางก็ต้องตรวจสภาพยางมาแล้วหรือยัง อ่า น่าจะตรวจมาแล้วเป็นอย่างดี ทำไมเกิดเหตุการณ์ยางแตกได้ หรือเป็นเพราะคำเว้าของอีหล่าน้อยเฮา วาจาสิทธิ์บ่ อันนี้พี่น้องสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะ หลายๆเหตุการณ์พี่น้อง จะบอกว่าวิทยาศาสตร์มันคงพิสูจน์ไม่ได้ แต่มันพิสูจน์ได้ มันเกิดขึ้นอีหลี ทำไมถึงบอกว่ามันพิสูจน์ได้ในหลายๆเรื่อง คือมันเกิดขึ้นจริง ผู้ใดจำได้แน่วัน วันที่น้อง อ่า วันที่วงนะครับผมเนาะปิดฤดูกาล ฝนฟ้าอากาศพี่น้องบอกกันเลยว่า อ่า พายุเข้าลมกระโชกแฮงในมื้อนั้นเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็กำลังเฮ็ดมาลัยอยู่ที่พักกับทางทีมงานกับทางแม่หน่อย อ่า กับ กับทางพ่อฮักแม่ฮักบางส่วน บอกกันเลยว่าลมมื้อนั้นแบบกระโชกแฮง เทิงอยู่รีสอร์ทเทิงอยู่ อ่า เวทีเนาะครับผมเนาะ จนอีหล่าน้อยเฮาได้จุดธูปพี่น้อง กับครูมอดอิงกับทางพ่อยุทธจุดธูปบอก บอกกันเลยฟ้าแหวก ซึ่งเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์อีหลีพี่น้อง ลมแบบผู้ใดก็ว่าตก ผู้ใดก็ว่าบ่รอดนะในมื้อนั้น เอาไปมา ณ สถานที่จัดงานฝนไม่ตกแต่รอบๆข้าง ฝนตก อ่า มื้อเปิดฤดูกาลด้วยกัน ที่มีการเลื่อนเนาะครับผมเนาะ ซึ่งอีหล่าน้อยบอกแล้วว่าบ่ต้องเลื่อน เพราะมื้อนั้น มื้อที่ตั้งใจที่จะจัดที่แรกน่ะ ฝนบ่ตกอยู่แล้ว เชื่อหล้าโลด ปรากฏว่ากรมอุตุวิทยาพี่น้อง กับพยากรณ์อากาศว่ามีฝนแน่นอน แต่ปรากฏว่าที่บ้านแพงไม่ตกพี่น้อง ตกรอบๆข้าง ตกแทบทุกพื้นที่แต่ที่บ้านแพงไม่ตก เป็นตะงึดบ่พี่น้อง คำบอกของอีหล่าน้อยวาจาศักดิ์สิทธิ์ เรื่องรถยางรั่วรถยางแปร เคยเกิดขึ้นจริงพี่น้อง กับทีมมังสโลปิงปิง อ่า อ่า พวุฒิ อ่า พวุฒิมังสโลปิงปิง รถตู้ จำได้เลยมื้อนั้นรถตู้ มีทั้งเหตุการณ์รถยางรั่ว ทั้งเหตุการณ์รถสตาร์ทบ่ติดพี่น้อง ตามคำเว้าของอีหล่าน้อยเลย อีหล่าน้อยมัก มัก มักสิเว้าแบบ ถ้ากลับก่อน หรือถ้ากลับขอให้รถยางรั่ว ถ้ากลับก่อนขอให้รถสตาร์ทบ่ติดจังซี้พี่น้อง มันเกิดขึ้นจริงเลยพี่น้อง รถพ่อวุฒินี่ได้ยู้ซอยกัน ทั้งได้ ทั้งได้ อ่า ยางรั่ว รถตู้ยางรั่ว แล้วก็สตาร์ทบ่ติดอีหลี ใน ใน ในเหตุการณ์นั้นๆที่อีหล่าเว้า อันนี้เฮาบ่ได้อุปโลกน์ขึ้นเอง บ่ได้สร้างเรื่องขึ้นเอง มันคือเรื่องจริงและมันเกิดขึ้นจริงๆ เกิดขึ้นกับตาเนี่ย ครับผมเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างที่น้องเว้า หลายสิ่งหลายหลายอย่างที่อีหล่าน้อยเฮาเว้าออกมา อาจจะพูดเล่นบ้างนะครับผมเนาะ พูดจริงบ้าง แต่หลายอย่างมันเกิดขึ้นจริงๆ วิทยาศาสตร์มันพิสูจน์บ่ได้ดอกพี่น้อง แต่มันมีคลิปออกมา มันมีหลักฐานออกมา ว่ามันเกิดขึ้นจริง บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะครับผมเนาะในเรื่องนี้ อุ๋งอิ๋ง วาจาสิทธิ์ พี่น้องคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด อ่า อุ๋งอิ๋ง อีหล่าน้อยเฮา อ่า เกี่ยวกับวาจาสิทธิ์ พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้าง บ่าวอีสานยังจำได้เลยมื้อที่บอสโจเลื่อนมื้อเปิดวงอะเนาะครับผมเนาะ เชื่อหล้าโลดนะ เชื่อหล้าโลดนะบ่ตกดอก เชื่อหล้าโลดนะอีหล่าก็ย้ำอยู่นั่นล่ะพี่น้อง ซึ่งณขณะนั้นไม่มีใครมั่นใจเลยพี่น้องว่าฝนสิบ่ตก และก็บ่มีผู้ใดเชื่อด้วยซ้ำว่าฝนสิบ่ตก แต่ฝนก็บ่ตกอีหลี เป็นตางึดอีหลีเนาะครับผม สร้างความประหลาดใจพี่น้องให้แฟนคลับ เอฟ ซี สร้างความประหลาดใจให้คนในวง อ่า ในมื้อนั้นคนลงคลิปแบบรอลุ้นกันว่าฝนสิตกบ่ ซึ่งมันไม่ตกจริงๆ ณ บ้านแพงเด้พี่น้อง ต้องบอกว่าไม่ตกจริงๆที่บ้านแพงแต่รอบข้างตกทั้งหมด เป็นตางึดยังว่าสำหรับเรื่องนี้ พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เฮาบ่ได้ให้ผู้ใดมางมงายบ่ได้ให้ผู้ใดมาเชื่อคือเฮาเนาะครับผม เราพูดในสิ่งที่เราเห็น เราพูดในสิ่งที่เราสัมผัส เราพูดในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง อ่า อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานแหน่เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาต ขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ